สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะ กลับมาพบกับป๊อปอีกเช่นเคยในเกม The Sims สี่ ค่ะ วันนี้ป๊อปจะพาทุกคนมาสร้างบ้านในธีมวันคริสต์มาสที่จะถึงนี้นะคะทุกคนจริงๆบ้านแบบนี้นะคะที่ตกแต่งด้วยสิ่งของที่มาจากภาคต่างๆที่มีของตกแต่งวันคริสต์มาสนะคะป๊อปเคยสร้างไปแล้วเมื่อหลายปีก่อนนะคะหลายปีจริงๆเลยนะแต่ว่าวันนี้ป๊อปอยากมาสร้างอีกครั้งหนึ่งโดยที่ธีมของบ้านนะไม่เหมือนบ้านหลังก่อนนะคะที่ป๊อปเคยสร้างบ้านหลังนี้ก็จะไปออกแนวแบบมินิมอลนิดหนึ่งจะเน้นสีขาวสีครีมอย่างนี้นะคะข้างในข้างนอกเนี่ยก็เลือกสียากมากๆเลยนะคะจนตัดสินใจได้ว่าเป็นสีที่ทุกคนได้เห็นกันตอนต้นคลิปนะคะแล้วก็ท้ายคลิปเนี่ยอย่าลืมรอดูนะคะมันก็จะมีไฮไลท์ของบ้านทั้งหลังด้วยนะคะก็คือข้างนอกเนี่ยจะเป็นบ้านสีไม้ๆนั่นเองค่ะทุกคนแล้วก็จะตกแต่งด้วยของต่างๆนะคะใช่อย่างที่ป๊อปพูดไปในคลิปก่อนหน้านั้นนะคะที่ป๊อปเคยสร้างมาแล้วเนี่ยมีคนถามหาเอ่อถามว่ามีเวอร์ชั่นที่ไม่มีของตกแต่งในวันคริสต์มาสไหมนะคะซึ่งป๊อปเนี่ยก็ไม่ได้สร้างบ้านที่มีเวอร์ชันนั้นนะคะแต่ว่าบ้านหลังนี้ป๊อปจะอัปโหลดเวอร์ชั่นที่ไม่มีของตกแต่งวันคริสต์มาสให้ด้วยนะคะเผื่อใครอยากจะลองไปเล่นกันนะคะในวันคริสต์มาสนี้เพื่อนๆทำอะไรกันบ้างเพื่อนๆได้สร้างบ้านที่เป็นธีมวันคริสต์มาสบ้างไหมสามารถคอมเมนต์บอกป๊อปได้นะคะแล้วก็อาจจะคอมเมนต์ อี เอ เขาเอาไว้นะคะป๊อปอยากจะโหลดไปดูโหลดไปเล่นบ้านของเพื่อนๆแชร์กันได้นะคะทุกคนส่วนใครที่อยากให้สร้างบ้านอะไรเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์ได้เลยนะคะตอนนี้เรากำลังทำภายนอกอยู่ค่ะทุกคนซึ่งป๊อปก็ตอนแรกป๊อปงงว่าเอ๊ะจะทำบ้านออกมาเป็นแบบไหนดีจะเป็นธีมสีสันสดใสหรือจะเป็นธีมสีแบบว่ามินิมอลแต่ก็คือตัดสินใจว่าจะเป็นแบบมินิมอลนะคะเพราะตอนนี้ป๊อปอินมากๆกับสีขาวสีครีมเลยแต่ว่าก็คือยังงงๆอยู่นะคะตอนแรกเอ๊ะบ้านหลังนี้จะเอายังไงดีซึ่งบ้านหลังนี้นะคะก็จะมีภาค season เยอะหน่อยเนื่องจากว่าภาค season เนี่ยจะมีของที่เป็นเอ่อของตกแต่งวันคริสต์มาสไม่ว่าจะเป็นต้นคริสต์มาสหรือว่าดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยเยอะนะคะก็เลยจะใช้ของตกแต่งแบบนั้นแล้วก็ของในบ้านก็จะมีหลายภาครวมกันค่ะทุกคนแต่ว่าป๊อปไม่ได้มีภาคใหม่ๆเลยนะคะเออเดี๋ยวภาคใหม่ที่ The Sims เพิ่งออกมาเนี่ยป๊อปว่าเดี๋ยวป๊อปจะซื้อมาลองเล่นนะคะจะเป็นเดือนหน้านะคะทุกคน นี่แหละค่ะทุกคนลองสังเกตดูนะคะว่าป๊อปเนี่ยจะงงๆกับสีบ้านนิดนึงนะคะไม่รู้จะเอาสีอะไรดีตอนแรกจะเป็นสีครีมแล้วก็มาสีเขียวแล้วก็มาสีน้ำตาล <laughs> ก็คือยังเลือกสีข้างนอกไม่ได้แต่ว่าป๊อปก็เออคิดว่ามันจะเสียเวลาก็เลยมาตกแต่งข้างนอกกันค่ะทุกคนป๊อปเนี่ยจะใช้ที่ฉีดสีบนพื้นนะคะให้มันเป็นสีดินแล้วก็เอาก้อนหินเนี่ยมาวางรอบๆจะได้รูปทรงที่ต้องการนะคะก็จะเป็นโค้งๆแบบนี้แล้วก็ใส่ต้นไม้ลงไปค่ะแต่ว่าตอนหลังเนี่ยป๊อปไม่ได้อัดไว้ป๊อปจะใส่ต้นคริสต์มาสแล้วก็มี snowman ด้วยนะคะในตอนที่ showcase ของบ้านหลังนี้ ป๊อปจะให้ The Sim เนี่ยเข้ามาอยู่ในบ้านแล้วก็เปิดเอ่อเป็นเลือกเป็นตอนหิมะตกนะคะ จะได้ feel แบบวันคริสต์มาสจริงๆ แต่ว่าตอนนี้นะคะ ในการตกแต่งภายนอก ป๊อปต้องการที่จะได้มองเห็นบ้านชัดๆ ก็เลยจะต้องใช้โหมด Manage World ก็เลยจะเป็นแบบไม่มีหิมะตกนั่นเองนะคะ แต่ว่าสักพักเนี่ย ป๊อปก็จะไปโหมดเล่นแล้วมันก็จะมีหิมะนั่นเองค่ะทุกคน ฝั่งนี้ก็เช่นกันค่ะ ป๊อปก็จะใช้ที่ฉีดฉีดพื้นผิวให้เป็นสีหินแบบนี้นะคะ แล้วก็ตกแต่งข้างๆนิดหน่อย ซึ่งตอนที่ป๊อปตกแต่งในโหมด Manage World เนี่ยมันก็สวยดีอยู่นะคะ แต่พอไปตอนโหมดเล่นเกมเนี่ยมันเป็นสีขาวหมดเลย <laughs> หิมะตกแล้วมันคือไม่เห็นพื้นเลยอะทุกคน แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ ก็สวยดี ตอนนี้ป๊อปก็จะเลือกสีข้างนอกใหม่นะคะ แล้วก็เลือกสีหน้าต่างใหม่ เอาเป็นหน้าต่างที่มันเป็นยาวๆแบบนี้นะคะ หลายๆบานเนี่ยสวยกว่านะคะ ตอนแรกก็คือลองติดๆไปก่อนนะคะทุกคน มีใครมีไอเดียในการสร้างบ้านเนี่ยแชร์กับป๊อปได้เลยนะคะ ป๊อปก็อันนี้ก็เป็นไอเดียของป๊อปที่ป๊อปสร้างมานะคะทุกคนค่ะ ตอนนี้ก็ติดหน้าต่างนะคะ แบบนี้ไปข้างหน้าและข้างหลัง แล้วก็เปลี่ยนสีรั้วข้างหน้าบ้านเรียบร้อยแล้ว หลังจากนั้นก็มาเปลี่ยนสีดอกไม้ที่เราติดไว้ตอนแรกค่ะทุกคน <laughs> ป๊อปลังเลว่าจะเอาเป็นสีขาวหรือจะเป็นสีเขียวดี ก็สุดท้ายก็เลือกเป็นสีเขียวนะคะ ข้างหน้าบ้านเราก็จะตกแต่งด้วยดอกไม้เหมือนกันค่ะ ตรงรั้วแบบที่เห็นเลยนะคะ แล้วก็เอาพวงไว้ตรงกลางด้วยค่ะ มันจะต้องใช้กำแพงนะคะ ถึงจะติดได้ ก็เลยต้องลบออกแบบนี้ส่วนตรงข้างหน้านะคะ ป๊อปก็จะทำเป็นระเบียงเล็กๆแบบนี้ด้วยนะคะ มันจะได้ดูมีอะไรขึ้นมา แล้วก็เปลี่ยนเสาด้วยค่ะ จะเปลี่ยนเสาข้างหน้าแล้วก็ข้างหลังเลยนะคะ ทุกคนอย่างที่เห็นเลย สีนะคะ นี่ป๊อปก็จะใช้สีที่เป็นหินแบบนี้เลยนะคะ แต่ว่าสีบ้านเนี่ยเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกันอีกรอบหนึ่งนะคะนี่ข้างหลังเราก็เปลี่ยนเสาเช่นเดียวกันค่ะ ข้างหลังนะคะจะไม่ค่อยมีอะไรมาก จะไม่ค่อยมีสวนมากนะคะ เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยไม่ได้ใหญ่มาก ก็เป็นบ้านที่พยายามที่จะใช้พื้นที่ให้มันแบบคุ้มนะคะ แต่ว่าบ้านของเราเนี่ยไม่ได้ใช้พื้นที่ใหญ่อะไรขนาดนั้น ถ้าจะไม่ผิดน่าจะเป็น สามสิบคูณยี่สิบ เท่านั้นเองนะคะ ถ้าป๊อปจะไม่ผิดนะคะ เดี๋ยวป๊อปจะทิ้งข้อมูลบ้านไว้ใน description box นี้นะคะ ทุกคน มาข้างๆค่ะป๊อปเพิ่ม detail โดยการทำที่นั่งออกมายื่นออกมาข้างนอกข้างๆแบบที่เห็นเลยเมื่อกี้นะคะ ตอนนี้นะคะทุกคนเรามาทำห้องแรกของเรากันเลยดีกว่าค่ะ มันเป็นห้องรับแขกค่ะ ตอนแรกห้องนี้เนี่ยป๊อปเนี่ยไม่ได้ทำธีมสีขาวเลยนะ มันจะเป็นธีมสี ครีมแบบว่าเขียวๆดูสดใสกว่านี้นิดนึงเล่นสีเยอะกว่านี้นิดนึงแต่ว่าป๊อปไม่ชอบเปลี่ยนใจเอาเป็นสีนี้แล้วกันนะคะรู้สึกว่าวางของแล้วมันดูสวยดีค่ะตรงนี้ก็ข้างหลังจะมีต้นคริสต์มาสสีนี้ป๊อปชอบมากเลยนะเอ่อในห้องรับแขกห้องครัวแล้วก็ห้องอาหารเนี่ยจะอยู่รวมกันแบบนี้เลยนะคะทุกคนมันจะดูแคบๆนิดนึงนะบ้านของเราไม่ได้ใหญ่มากนะทุกคนอ่าฝั่งนี้จะเป็นห้องครัวค่ะก็คือว่าป๊อปเนี่ยชอบเอารูปภาพของคนที่เขาทำเอาไว้นะคะแล้วก็อัปโหลดลงในแกลเลอรี่เอามาตกแต่งบ้านของเราก็จะได้ feel วันคริสต์มาสหรือว่า feel อะไรต่างๆที่เราอยากจะให้บ้านหลังนั้นมันเป็นนะคะได้แล้วก็คือเพื่อนๆเนี่ยป๊อปแนะนำเลยให้ไปโหลดนะคะมาในแกลเลอรี่นะคะแล้วก็บางคนก็มาตกแต่งทำอย่างอื่นได้เยอะแยะเลยค่ะ เรามาทำห้องครัวของเรานะคะห้องครัวเนี่ยก็จะออกเป็นสีขาวค่ะในฝั่งขวามือเนี่ยป๊อปจะติดกระจกไว้แล้วก็มีถังขยะนะคะแล้วก็ในฝั่งซ้ายมือเนี่ยป๊อปจะสร้างกำแพงขึ้นมาหนึ่งบล็อกนะคะเพื่อที่จะทำให้สีของห้องเนี่ยมันมีอะไรเพิ่มมากขึ้นจากสีขาวเพราะว่ามันขาวมากเกินไปทุกคนลองดูสิคะแล้วก็มีสีเขียวนิดเดียวเองนะคะทุกคนพอใส่กำแพงแล้วเนี่ยป๊อปรู้สึกว่ามันดูดีขึ้นเยอะเลย ส่วนฝั่งนี้จะเป็นมุมอ่านหนังสือเล็กๆนะคะที่อยู่ข้างบันไดป๊อปว่ามุมนี้เนี่ยน่ารักมากๆเลยซิมสามารถขึ้นไปอ่านหนังสือตรงนี้ได้นะแล้วก็จะตกแต่งด้วยของอันนี้นะคะที่ไม่ใช่กระจกหน้าต่างถ้าเป็นกระจกหน้าต่างแล้วเนี่ยมันจะทำให้ห้องอาจจะสีหรือแสงไม่เท่ากันใส่ไฟลงไปแล้วเนี่ยแสงก็ยังไม่เท่ากันอีกเพราะว่ามันเป็นกระจกเนี่ยเกมก็คงทำให้มันมีเงาเพิ่มมากขึ้นก็เลยใช้อันนี้แทนเราก็จะวางที่นั่งไว้สองอันนะคะตกแต่งด้วยต้นไม้แล้วก็มีชั้นหนังสืออยู่ข้างหลังส่วนกำแพงป๊อปจะใช้อันเดียวกับในห้องครัวอันเล็กๆนั้นมันจะได้ดูแบบเชื่อมต่อกันได้ดูแบบคล้ายๆกันมีส่วนของสีนี้สักนิดนึงนะคะเพื่อที่จะทำให้ห้องเนี่ยดูเชื่อมกันมาดูห้องแรกนะคะเดินเข้ามาจริงๆป๊อปน่าจะทำห้องนี้ก่อนนะแต่ป๊อปลืมมันคือโถงทางเดินเข้ามานะคะแยกออกมาว่าเราจะไปทางซ้ายหรือทางขวาถ้ามาทางซ้ายก็จะเป็นห้องนั่งเล่นไปทางขวาก็จะเป็นห้องโถงเล็กๆอีกห้องหนึ่งนะเป็นห้องทำงานเล็กๆแล้วก็ค่อยต่อไปเป็นห้องน้ำกับห้องนอนสองห้องนะคะอ่ะพอมาดูห้องน้ำของเราห้องน้ำข้างล่างก็จะมีสีเขียวนิดหน่อยค่ะแล้วก็มีสีทองแล้วก็มีสีดำนะคะห้องนี้จริงๆป๊อปก็คิดโทนสีไม่ค่อยจะออกนะคะก็เลยได้เป็นสีนี้เลยป๊อปก็ชอบอยู่นะคะเป็นสีเขียวแล้วก็สีทองเดี๋ยวเราจะจริงๆแล้วเนี่ยตอน showcase ป๊อปจะเปลี่ยน ฝักบัวให้เป็นอีกอันหนึ่งนะทุกคนเป็นจะเป็นสีดำนะคะก็สวยดีแล้วก็วางพรมไว้แบบนี้จริงๆห้องน้ำเนี่ยมันก็ไม่มีอะไรมากนะคะเป็นห้องน้ำข้างล่างเนี่ยค่ะทุกคนฝักบัวอยู่ฝั่งซ้ายมือเดี๋ยวเราจะเอามาเปลี่ยนใส่แทนนะอันนี้จะเป็นหน้าห้องน้ำค่ะทุกคนที่เมื่อกี้เราทำห้องแรกที่เดินเข้าประตูมาใช่ไหมคะเดินเลี้ยวขวามาก็จะเป็นห้องอะไรก็ได้ใครจะมาใช้ก็ได้มันจะวางคอมไว้นะคะแล้วก็มีของตกแต่งมีตู้เสื้อผ้าวางเอาไว้เผื่อที่แบบว่าใครซักผ้าอะไรอย่างงี้ก็ <laughs> เสร็จแล้วก็มาใส่ตู้เสื้อผ้าได้แต่มันก็คือเหมือนเป็นตู้เสื้อผ้าเรามโนว่ามันคือตู้แบบเก็บผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวหรืออะไรแบบนี้นะคะก็คงไม่ใช่ตู้ของใครสักคนนึงแล้วก็วางเก้าอี้ไว้เดี๋ยวป๊อปจะย้ายมุมโต๊ะคอมไปไว้อีกฝั่งหนึ่งนะคะทุกคนตอนแรกก็คือวางไปก่อนแบบนี้ป๊อปว่าซิมไม่น่าจะเดินเข้ามาได้นะคะมันแคบเกินไป <laughs> แล้วก็นี่แหละค่ะทุกคนมีที่แขวนผ้าแล้วก็ที่สำคัญเลยก็คือมีรูปภาพที่เป็นวันคริสต์มาสด้วยค่ะมันจะให้ความ cozy สุดๆเลยอบอุ่นมากๆเลยนะคะมาถึงห้องนอนห้องแรกของเราค่ะเราจะวางโต๊ะทำงานเอาไว้ตรงมุมห้องนะคะสีขาวแบบนี้แล้วก็มีเก้าอี้อันนี้ป๊อปชอบมากๆเลยแล้วก็มีโน้ตบุ๊กเล็กๆตกแต่งด้วยรูปภาพนะคะมินิมอล <laughs> แล้วก็มีที่แขวนต้นไม้ไว้เพิ่มสีสันให้มันมีสีเขียวนะคะแล้วก็มีเทียนเอาไว้ข้างๆแบบนี้นะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งป๊อปจะทำเป็นมุมแต่งหน้าก็จะเอาชั้นวางของวางไว้แบบนี้นะคะแล้วก็มีเก้าอี้มีของตกแต่งที่เป็นต้นคริสต์มาสสีเขียวแบบนี้ชอบมากๆเลยมันดูไม่เขียวเกินไปมันสวยมากๆแล้วก็ตกแต่งด้วยของเล็กๆน้อยๆเอาก็จะมีของวันคริสต์มาสด้วยค่ะเป็นต้นไม้ส่วนอีกฝั่งหนึ่งนะคะก็คือเป็นเตียงนอนค่ะเป็นสีขาวแล้วก็ตกแต่งด้วยเสานะคะทั้งสองฝั่งเลยแล้วก็มีไฟห้อยๆลงมาทั้งสองฝั่งเลยไฟข้างล่างตรงโต๊ะป๊อปก็เปลี่ยนเป็นดอกไม้แล้วก็เปลี่ยนสีพื้นให้เป็นสีเทาค่ะส่วนห้องถัดมาค่ะห้องนี้ก็จะเหมาะกับผู้ชายนะคะเพราะว่ามันจะเป็นโทนเข้มกว่าห้องเมื่อกี้หน่อยแล้วก็สามารถเอาไว้รับแขกก็ได้หรือว่ามีคนอยู่มีซิมอยู่หลายคนก็ได้นะคะฝั่งนี้ก็จะเป็นสีขาวๆนะคะแล้วก็ตกแต่งด้วยรูปภาพที่ป๊อปได้โหลดมาจากแกลเลอรี่เดี๋ยวเราจะได้เห็นนะคะอันนี้ป๊อปเอาเคาน์เตอร์มาวางไว้ข้างล่างให้มันเป็นตกแต่งนะคะเอาข้างหลังของเคาน์เตอร์เพราะมันจะได้ไม่มีที่จับมันจะได้ไม่หลุดธีมนะทุกคนนี่วางไว้แบบนี้แล้วก็มีทิชชู่ ซึ่งป๊อปไม่รู้ว่าทำไมป๊อปชอบวางทิชชู่ไว้ในห้องนะคะต่างๆของซิม ส่วนฝั่งนี้ค่ะป๊อปจะวางเก้าอี้ไว้สองตัวนะคะ แล้วก็มีกระจกด้วยเป็นมุมแต่งตัวเล็กๆตรงนี้มีชั้นวางของ แล้วก็ที่สำคัญก็คือมีรูปภาพที่ป๊อปโหลดมาจากในแกลเลอรี่ด้วยเช่นเดียวกัน แล้วก็มีตะกร้าใส่เสื้อผ้านะคะ ส่วนฝั่งนี้ค่ะเราขึ้นมาชั้นสองกันแล้วค่ะ ห้องแรกที่ป๊อปจะทำนั่นก็คือห้องน้ำค่ะ อันนี้ห้องน้ำชั้นสองจะใช้เป็นแบบอ่างอาบน้ำไม่ใช่ฝักบัวนะคะ เพราะว่ามันจะได้ ได้ feel ให้ซิมใช้อ่างอาบน้ำบ้าง เพราะว่าป๊อปใช้ฝักบัวมาตลอดเลย ป๊อปก็รู้อยู่หรอกค่ะว่าอ่างอาบน้ำเนี่ยซิมจะอาบน้ำนานกว่าฝักบัวนะ ป๊อปรู้สึกว่าอย่างนั้นนะคะ ทุกคนคิดเหมือนป๊อปหรือเปล่า ฝั่งนี้นะคะป๊อปก็ใช้เคาน์เตอร์อีกเช่นเดียวกันค่ะ ใช้ตูดหรือข้างหลังของเคาน์เตอร์วาง เอ่อ อ่างล้างมือไว้ข้างบนสองอันแบบนี้นะคะ มันสามารถที่จะ adapt ได้นะคะ ป๊อปชอบมากๆเลย แต่เราต้องลดขนาดของเคาน์เตอร์ด้วยนะเพื่อนๆ เพราะว่าอ่างล้างมือเนี่ยมันอยู่ข้างล่างเกินไปนะคะ พอลดขนาดแล้วเนี่ยมันจะแบบพอดีมากๆเลย ต่อมาเราจะวางพรมไว้แบบนี้นะคะ แล้วก็มีเอ่อต้นไม้เล็กๆด้วย ฝั่งนี้นะคะเดินขึ้นมาจากบันไดเนี่ยก็จะเป็นที่โล่งๆนะคะ ซึ่งป๊อปก็เลยเอาต้นคริสต์มาสแบบเดียวกับข้างล่างขึ้นมาไว้ข้างบนแบบนี้เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีมุมเอ่อก่อไฟ <laughs> มุมเตาผิง แล้วก็มีเก้าอี้ด้วยค่ะ ส่วนฝั่งนี้นะคะจะเป็นห้องเด็กห้องแรก ป๊อปชอบห้องเด็กห้องนี้มากๆเลย เพราะว่ามันน่ารักมากเลย แล้วมันก็มินิมอลมากๆ ธีมของห้องนี้ก็จะเป็นสีขาวนะคะ ก็อย่างที่ป๊อปบอกเนี่ยภายในจะส่วนใหญ่จะเป็นสีขาว แล้วก็จริงๆห้องเด็กห้องนี้มันใหญ่กว่าห้องผู้ใหญ่อีกห้องหนึ่งที่เรากำลังจะไปทำในต่อๆไปนะคะ ก็ตกแต่งด้วยต้นไม้ มีไฟแล้วก็เปลี่ยนสีกำแพงนิดหน่อยค่ะ มีน้องหมีวางอยู่ตรงนี้ แล้วก็ป๊อปชอบเตียงอันนี้มากๆ มากๆ มากๆ เลย ตรงกลางของห้องก็อย่างที่เห็นค่ะ ก็จะเอาตู้โต๊ะข้างเตียงมาทำเป็นวงกลม มาถึงห้องนอนห้องถัดมา อันนี้จะเป็นห้องนอนที่สำหรับเด็กโตก็ได้หรือจะเป็นวัยรุ่นก็ได้ มันเป็นห้องโทนสีชมพูนะคะ น่ารักมาก ฝั่งหนึ่งจะมีทีวีแล้วก็มีคอมพิวเตอร์ด้วย แล้วก็มีเก้าอี้สีชมพูนะคะ จะเน้นเป็นชมพูขาวค่ะ ฝั่งนี้นะคะป๊อปก็จะเอาตุ๊กตาวางไว้เช่นเดียวกับห้องเด็กห้องแรก มันน่ารักมากตุ๊กตานี้มันสีสวยมากนะคะ ฝั่งนี้นะคะ เดี๋ยวตอนแรกเนี่ยป๊อปอะวางตู้หนังสือเอาไว้ ป๊อปจะเปลี่ยนตู้หนังสือให้เป็นตู้เสื้อผ้าแล้วก็มีกระจกค่ะ ตอนแรกป๊อปก็จะวางวางของไปก่อนนะคะ แต่วางไปวางมามันดูรก ก็เลยจะเปลี่ยนค่ะทุกคนค่ะ วางของเยอะมากเลย มีหนังสืออะไรเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวเรามาทำทางนี้ก่อน ก็คือทางที่เตียงเราเนี่ยวางเอาไว้นะคะ ก็คือตอนแรกจะมีโต๊ะข้างเตียงแบบนี้ แล้วก็มีของเต็มไปหมดเลยข้างล่าง คือแบบว่าเป็นห้องรกมาก ป๊อปก็เลยเดี๋ยวจะเอาของออกสักนิดหนึ่งนะคะ วางเสาไว้แบบนี้ แล้วก็วางกระจก แต่ปรากฏว่า กระจกเนี่ยมันทำให้รูปของเราดูไม่เด่นมันเป็นหลุมลงไปเลยนะ ก็เลยเอากระจกออก แล้วก็เอาตู้ใส่ของในห้องครัวเนี่ยมาวางไว้ข้างล่างแทนโต๊ะข้างเตียงนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาน้องหมีมาไว้ฝั่งเดิมค่ะ แล้วก็ใส่โคมไฟข้างเตียงไว้แบบนี้นะคะ ก็จะน่ารักมากๆเลย ห้องนี้ป๊อปชอบมากเลยค่ะ ก็จะเป็นห้องเด็กนะคะ หรือว่าใครจะให้ซิมโตนอนก็ได้ เพราะว่ามันเป็นเตียงของเตียงผู้ใหญ่นะคะ มาถึงห้องสุดท้ายค่ะ ห้องนี้จะเป็นห้องโทนสีขาวสวยมากเลย มันสำคัญที่ว่ารูปที่ป๊อปโหลดออกมาจากแกลเลอรี่เนี่ยมันสวยนะคะ มันก็เลยตกแต่งสวยนั่นเอง ห้องนี้จะมีมุมอ่านหนังสือด้วยนะคะ แล้วก็มีตู้เสื้อผ้าค่ะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างคะ นี่ก็คือบ้านทั้งหลังของเราที่ตกแต่งด้วยของตกแต่งวันคริสต์มาสนิดนึงนะคะ เพื่อนๆมีอะไรก็แชร์กันได้ อย่าลืมคอมเมนต์ อี เอ็ก เขาให้ป๊อปเข้าไปดูด้วยนะคะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยสร้างบ้านแบบไหนกัน ป๊อปอยากเห็นบ้านของเพื่อนๆมากๆเลยสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ ไปดูไฮไลท์กันค่ะทุกคน บ๊ายบาย
I know where I'm going. If only I could see you. Right now, nothing's the same. I wish you could see it too. It's been way too long. Wish I could turn back time to see you at Christmas. If only I wish I could see you in front of me. Wish we could decorate the Christmas tree. I wish you could say, see you at Christmas. If only I wish I could see you in front of me. Wish we could decorate the Christmas tree. I wish you could say, see you on Christmas Day.
Recuerdo aquel año cuando todavía tú estabas, pero me hace daño. No recuerdo bien tu cara, solo le pido a Santa que te traiga un rato conmigo, un rato conmigo. Todo daría para volver a verte en Navidad, en Navidad. Y que te quedes a abrazarme, que hagas que empiece a olvidarme de que ya no estás, de que ya no estás aquí para cuidarme.
Para tus manos darme, que veas que me hace daño, que despierto y te extraño todos los días, todos los días. Quiero que vuelvas, que te quedes y estar juntos otra Navidad.
If only I wish I could see you in front of me. Wish we could decorate the Christmas tree. I wish you could say, see you at Christmas. If only I wish I could see you in front of me. Wish we could decorate the Christmas tree. I wish you could say, see you on Christmas Day.